นักท่องเที่ยวภายในสิบพัน
อืม กำลังมาอันนี้
เที่ยวต่างประเทศสามสิบ
เที่ยวตาดเนื่องตาดยาง
รถเมล์
นี่เขามาไหน
ต่างประเทศ
อืม
นี่ระดับเมืองระดับเมืองพาสวม
บ่บ่นั่นก็ได้ติ เปิดแอร์ธรรมชาตินั่นปิดแอร์
ระดับเมืองระดับเมืองพาสวมนี่ระดับเมือง
อืม จุดเข้ามาหอดแล้ว อ่ะ
เนี่ยเราอะ ตกออกมา
เออ
อากาศเย็นดีเว้ย
โอ้ เจ็บเจ็บเมื่อยแม่เกี่ยวบ่ โอ้
เขาบอกไม้สิ
บ่ไม่ดอกขอเขาได้ไหม โอ้
นี่ถ่ายแล้วจริง
หึ อืมคนชนเผ่าชนสา สาดกระติบ เออ
นี่ไม่สอน
ใช่ แม่นบ่อเมซอนมีบ่ อืมงาม หลายปีแล้วในรอบเฮามาสุนั้นบ่แม่น ได้แล้วบ่ สองสาม ปีนี่
ได้เด้อเว้ย
เฮามาสุก่อนช่วงมาแต่สะหวันนะเขตเนาะ
แม่นเด้อ
นี่ก็ครบกำหนดปีหนึ่งปีปลายสองปีเนี่ยเนาะ สองปีแล้วที่ว่าบ่ได้มา มักน้ำเต้าหวด ไปกินมักกินตำบักหุ่งมาตองเอาโลดกะซ้อนหลายแต่แนวตองปลาแดกอยู่นะ นี่พอดีได้เฮ็ดบ่อนนอน อืม
ขายหนังอยู่หลุม
หือ
มันขายหนังขายได้เพราะ
จังได๋ <coughs> สิบ่แม่นบ่นี่
กระแดมเลย โอ้มาเดี๋ยวจะรอกันเทิงเนาะ ลงไปลุมก่อนลงลุมก่อนเนาะมาจะรอกันเทิงเนาะ
คันใดเขาก็เฮ็ดใหม่ บูรณะใหม่ไปเนาะ
แม่นแล้ว
ไปเบิ่งน้ำตก
มาเดี๋ยวสิพาเลาะ
โตมีทางลงนิดหน่อยตัดตัดตัดสั้นมันนั่นแหละ
หึ
ฟัง
น้ำ
มีตัดเงี้ยงก็
แล้วเมื่อจะไปแวะนะ
อนุโมทนาบุญเด้อเด้อ อันนี้กันเนี่ย
กาแฟก็กำลังบ่ทันสุกเว้ยกำลังเที่ยวอยู่
การเลาะได้ไปแล้วบ่
ไปแล้วบ่
เราว่าเพื่อน
โอ้หม่องพักโอ้คักเว้ย คักเว้ยเฮ็ดแบบนี้นี่หม่องนั่งดินเฮ็ดบ่กะ
เขาจะบ่ขายหนังอยู่เนาะ โอ้
บ่ได้มาสองสามปีนะสองปีนะก็เฮ็ดหม่องใหม่โอ้ คักเว้ย หม่องนั่งเขา อืม
มื้อแลงเขาออกป่า
นี่น้ำตก โอ้ ใส่บอกว่าให้โทรมืดชวนมืดเยี่ยมคือบ่มามาเที่ยวปากซองเนี่ยว่าสิมาถ่ายคลิปไลฟ์สด นี่เนาะน้ำตกแต่ว่าบ่ได้ลงไปลุมมันนั่นหลาย มันสั่นหลายฝนตกแน่ย่าน ส่วนขุดคูงูกระดาบ่อยากลงไปนะ คือจะเนี่ย สุดก่อนหันลงไปอยู่สุดนี้สิบ่ลงดอก เสียงน้ำตกบุ่มบุ่มบุ่ม ส่วนผู้คนลงไป เป็นสารนั่นนี่ โอ้ สารมือหนึ่งได้จังอัน